นี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม ตัวเมียครับ ตัวนี้ไม่ค่อย นี่ครับ มันจะลอยอยู่อย่างนี้ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับวิถีชีวิตบ้านๆกับทีมงานเต็มคาราเบลครับผม วันนี้ฝนตกครับผม ฝนตกเราจะต้องไปหากบ หาอึ่ง หาเขียดอะไรประมาณนี้นะครับ โห หลังจากฝนมันห่างไปนานนะครับ มันก็ได้มาตกอีกครั้งหนึ่ง ตกคราวนี้หนักอยู่ครับ วันนี้เราก็จะได้ออกไปหากบกันนะครับผม ไปชมกันได้เลยครับผม ไป นี่นะครับคุณผู้ชม เราก็จะมาส่องกบกันนะครับ ในตามทุ่งนาครับ เราก็จะเดินกันไปนะครับ เดินไปหากบกันครับ นี่ครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าจะได้กบไหม และจะได้เยอะแค่ไหนครับ ไปดูกันได้เลยครับผม นี่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนจับให้ดูนะครับ เพราะว่าฝนมันตกครับผม ฝนมันตก ผมอาจจะเก็บกล้องไว้ในรถนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนจับครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าเราจะได้เยอะไหม ได้กี่ตัวครับ ไปรับชมกันได้เลยครับผม นี่ครับคุณผู้ชมดู โอ้โห ตัวยังใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นกบตัวเมียนะครับ ไม่มีถุงลมตรงคอนะครับ กบตัวเมียครับผม โอ้โห ใหญ่มากครับ โอ้โห นี่ครับ เราเดินไปมาเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้โห เสียดายมากครับ ไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมดู อื้อหือ ตัวยังใหญ่ครับ ดูครับ อบ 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 ใหญ่จริงครับ นี่ครับ มันยังร้องกันอยู่เลยครับ โอเคครับผม ไปชมกันต่อนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เราได้แล้วครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ กบตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม ตัวเมียครับ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ก็มีไซส์อยู่ครับ มีไซส์ครับ มันหมานครับผม มันหมาน โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม เรามาเจออึ่งครับ อึ่งเผาครับ หรืออึ่งปากขวดอะไรเนี่ยครับ อึ่งโกก มันเรียกได้หลายชื่อนะครับ เรามาเจอครับ แต่เราไม่เอาครับ เราจะปล่อยมันไปครับ มันมีน้อยครับผม เราไปเอากบดีกว่าครับ อึ่งก็ปล่อยมันไปครับ เนี่ยครับ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติ ปีหน้าจะได้มาเอามันใหม่ครับ นี่ครับ ดู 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 นี่ครับ มันจะลอยอยู่อย่างนี้ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ ทุกคนครับ เรามาเจออึ่ง มาเจออึ่งอยู่กลางถนนครับ เราจะเก็บไปปล่อยนะครับ อึ๊บ นี่ ตัวเมียด้วยครับ โอ้โห อึ่งไข่ เราจะไปปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ครับ นี่ ไปครับผม คุณผู้ชม เรามาเจอปลาหมอไข่ โอ้โห ไข่เต็มท้องเลยครับ เนี่ย เราจะมันไปปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมันไปปล่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เราจะปลากระอึ่งไข่มาปล่อยนะครับ ปลาก็ไข่ครับปลาหมอ เราจะมาปล่อยสระเนี่ยครับ สระลูกนี้ ไม่รู้เป็นสระใครครับ นี่ครับ จะได้ให้มันแพร่พันธุ์ครับผม นี่ เราจะมาปล่อยกันนะครับ นี่ไปแล้ว ปลาไปแล้วครับ เหลือแต่อึ่งไข่ครับ เราจะเอามันออกมา นี่ครับผม อึ่งไข่ ไข่เต็มท้องครับ ดูไข่เต็มท้องเลยครับ ปล่อยมันไปครับ นี่ ไปแล้ว นี่ครับคุณผู้ชม เห็นอะไรดำๆไหมครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ดำๆเนี่ยครับ มันคือปูครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะ นี่ครับ มันคือปูนาครับผม เป็นปูตัวเมียครับ โอ้ เนี่ย แต่เราไม่เอามันนะครับ ปล่อยมันไปครับผม คุณผู้ชมครับ ฟังเสียงครับ เสียงเขียด เสียงตัวอะไรร้องเต็มไปหมดครับ เนี่ยครับผม ธรรมชาติครับ ธรรมชาติบ้านเรา นี่ครับผม เสียงธรรมชาติครับ นี่ครับคุณผู้ชม เราได้อีกตัวนะครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ บิ๊กบึ้มเลย ดูครับ ใหญ่มากๆครับ โอ้โห กบตัวเมียครับ กบแม่ครับผม โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ ยอดครับผม มันมาแล้ว นี่ครับคุณผู้ชม เราได้กบตัวผู้มานะครับ เนี่ยครับ กบตัวผู้ตัวมันจะน้อยนะครับ เนี่ยครับ การดูกบว่าตัวผู้ตัวเมียดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ กบตัวผู้มันจะมีไอ้ดำๆ ไอ้โป่งๆอยู่ตรงคอสองข้างเนี่ยครับ แล้วก็ตัวก็จะเล็กกว่าตัวเมียเป็นเท่าตัวครับ เล็กกว่าเยอะเลย นี่ครับผม มันหมานครับ โห กว่าจะจับมันได้นี่ลำบากครับ กบตัวผู้ มันเปรียวครับ มันเปรียวมาก นี่ครับผม มันหมานครับผม นี่นะครับผม ผลงานของเราครับ นี่ครับ กบล้วนครับ ตัวใหญ่ๆ บิ๊กๆ บึ้มๆ ครับ สัก 2-3 โลได้อยู่นะครับผม ก็หมานๆ ครับ วันนี้ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเพิ่งเข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และมาพบกับพวกเราได้ใหม่ ในแบบชีวิตบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ